สวัสดีจ้า Duna พาทัวร์ รถคัมปิ้ง ตอนนี้บรรยากาศตอนเย็นๆ นี่ ข้างในเปิดไฟ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ยังไม่เอาของมาไว้นะ ยังไม่สมบูรณ์แบบ บันไดขึ้นไป ติ้ง ที่นอน ที่นอนสำหรับ สองคน ธงไทยเดนมาร์ก อันนี้ก็ ทีวี ใส่เสื้อผ้า ชั้นใส่เสื้อผ้า ตรงนี้ชั้นใส่ของ อันนี้หัวเตียง มีไฟทุก มีไฟ อันนี้ชั้น ส่วนส่วนนี้โซฟา โซฟานี้ถ้าเอาโต๊ะลงแล้วก็เอาเบาะไปใส่ก็เป็นที่นอนได้ อืม สามารถนอนได้ถึงหกคน อันนี้ก็ ใส่เสื้อผ้า เป็น เขาเรียกอะไร ตู้ใส่เสื้อ ตู้ เป็นลิ้นชักอ่ะ เออ ไม่ใช่ เขาเรียกอะไร เป็น เนี่ย เอาไว้ใส่เสื้อผ้า อืม เผื่อ เผื่อเรามากันสามคน เอ้ย มากันสี่คน ห้าคน หกคน เราก็ใส่ทีละช่องได้ ส่วน Duna เนี่ยใส่สามช่องคนเดียวเลย อืม ส่วนแถวนี้ก็ใส่ของได้ พวกชั้นพวกนี้ก็ ใส่ของใส่อะไรได้ อืม มีไฟหน้า มีไฟ หัวเตียง เตียงใหญ่นะ เตียงปกติเหมือนเตียงนอนที่บ้านเราเลย ประมาณน่าจะหกฟุต เนาะ ความยาวหกฟุตอะไรเนี่ยแหละ อืม โซฟาก็ถ้าเอาลงแล้วก็สามารถนอนได้เหมือนกัน โซฟา ส่วนด้านนี้ ด้านนี้ด้านครัว ข้างบนก็เก็บของ ตอนนี้คือเราเพิ่งเอารถมาจอด เราก็ ยังใส่อะไรไม่ได้ ไว้แต่แก้ว นี่จานแก้ว ทุกอย่างต้องเป็นพลาสติกนะ เดี๋ยวมันจะ แตก มันจะล้มจะแตก มาใส่ พวกซุงพวกซอส พวกของใช้เรา อันนี้ ซิงค์ล้างจาน ใช้ได้แต่ความเย็นความร้อน นี่ก็แก๊ส อืม หัวใหญ่หัวเล็ก สองหัว สามหัว อืม ใช้ได้ อืม ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิด ปิดไว้ สะดวกสบายหนึ่งไอฝรั่ง นี่ก็ปลั๊กไฟมีทุกที่ ส่วนนี่ ตู้เย็น เสียบไฟแล้ว อืม แต่ยังไม่มีของ ตู้เย็นก็เหมือนตู้เย็นบ้านเราปกติแหละ มีช่องฟิต มีช่องเนี่ย ฟิตให้ ช่องเก็บต่างๆ แต่ว่ามีหลายช่องหน่อย แต่ว่ามันเล็กเนาะ อืม ก็ประมาณนี้ อืม ส่วนนี่ก็ที่นอนของเด็กๆ อืม ที่นอนของเด็ก อืม ถ้าหน้าร้อนมากเราก็มีที่เขาเรียกอะไรนะ เปิดให้ลมมันเข้า มีสามอัน อืม อันนี้โคมไฟเนี่ยมีสามอันให้ลมเข้า อืม ส่วนนี้ลิ้นชัก ลิ้นชักใส่พวกเนี่ย ช้อนจานแก้ว ทัพพงทัพพีเขียง อันนี้สำหรับด้านบนนะ อืม เนี่ย อุปกรณ์ที่จะใช้ในแคมปิ้ง อืม เดี๋ยววันเสาร์นี้เราจะแคมปิ้งแล้ว อืม มีกระทะ มีหม้อ หม้อเดี๋ยวเอามาใส่อีก อืม มีอุปกรณ์ มีผ้า เช็ดไม้เช็ดมือ อืม อืม อันนี้พวกหม้อ พวกจาน พวกอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ไว้ เดี๋ยวข้าว พวกของใช้ที่เราจะต้องใช้ เพราะว่าต้องไปทำอาหาร เนี่ย อันนี้ก็ที่ล้างจานเสร็จแล้ว แล้วก็มารองที่รองซับ ซับน้ำ อืม ส่วนนี้ก็ใส่พวกถุง ถุงขยะ ถุงอะไรที่เราไปเราต้องใส่ขยะแล้วก็ไปทิ้งขยะต้องแยกขยะให้ถูกต้อง ส่วนนี้ก็พวกเกลือ พวกเกลือ พวกอะไรของแห้ง อืม เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาพวกมามุงมาม่ามาไว้ เผื่อจะได้กินกลางวงกลางวัน ของแห้งๆอ่ะ ใส่ไว้ในนี้ อืม แล้วก็ปิดไว้ มีปลั๊กฟงปลั๊กไฟ เนี่ย ไฟทุกอย่างเขามีระบบหมด อันนี้น้ำ อันนี้น้ำ อืม อันนี้ไฟหนึ่ง ไฟสอง ไฟครัว ไฟอะไร ไฟข้างนอก ความร้อนเท่าไหร่ ความร้อนในห้องเท่าไหร่ มีทุกอย่าง อืม ทีวี ทีวีนี่ก็ มันก็ อ่ะ สามารถเลื่อนได้ พอเราใส่ทีวีเล็กแล้ว เราก็เลื่อนมา เพราะว่าเรานั่งกินข้าวกันตรงนี้ อืม เราก็เลื่อนมาดูได้ อืม เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยดู เพราะว่าจะนอนดูทีวี ต่างคนต่างมือถือของใครของมัน อืม ส่วนนี้ก็ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้านี้เราก็ใส่เสื้อกันหนาว เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ทำความร้อน มันก็จะเสื้อผ้าเราก็จะได้อุ่นๆ เวลาเราจะออกไปข้างนอก เพราะตอนนี้มันยังหนาวอยู่ แปด แปดถึงสิบองศา อืม อันนี้รถรถนอนนี้ไม่ได้ใหญ่ใหญ่สุดนะ มันมีใหญ่กว่านี้อีก แต่อันนี้ขนาดกลางขนาดสี่คน อันนี้ห้องน้ำมีอ่างล้างมือ มีชักโครกมีที่เก็บของ เก็บ เขาก็ทำให้ได้เป็นสัดส่วนดีเนาะทุกคน นี่ชั้นใส่ของชั้นใส่อะไรต่างๆ อืมเป็นสัดส่วนดีอืม นี่ มีพวกพลาสตงพลาสเตอร์มีอะไรที่เราจำเป็นเราก็มาใส่ไว้ ชุดเหมือนเดิม ชุดเหมือนเดิมชุดแบบ หนาว แต่วันนี้ใส่หมวกเพราะว่าเย็นแล้วอากาศตอนเย็นแล้วอืม ปรุงแปลงอุปกรณ์ที่เราจะ ใช้จะ อืมเราต้อง ต้องมีพร้อมอืมต้องไปเตรียมเองเตรียมไว้ ก็มีแฟบมีสบู่มีที่หนีบผ้าเผื่อเราซักผ้า อืม มีน้ำยาล้างจานไม่ล้างลาน้ำยาล้างมือ อืม เอาไว้ใส่ นี่ <laughs> ใส่แปรงของเด็กๆก็ซื้อต้นไม้ปรุงไม้ปลอมมาไว้ จะได้ดูแบบห้องเราไม่อันนี้เกินไป ส่วนนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะเป็นวงกลมนะเพื่อนๆนะทุกคนเนี่ย เวลาอาบน้ำก็ส่วนน้อย ส่วนน้อยที่จะอาบในนี้ถ้าเรา ถ้าเกิดที่อาบน้ำของเราเสียตังค์จริงบางแคมปิ้งเขาจะเสียตังค์ เนี่ยจะเป็นวงกลมอย่างนี้ ยืนอาบน้ำ น้ำฝักบัวน้ำร้อนค่ะเราต้องทำน้ำร้อน น้ำร้อนอาบ ถึงจะหน้าร้อนน้ำมันก็ ก็ต้องใช้น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นน้ำเย็นเนี่ย แล้วก็เขาก็ทำเป็นเหมือนพลาสติกก็ทำห้องน้ำให้ดูสะอาดสะอ้าน ไม่ไม่ไม่อึดอัดนะ ถ้าเราไปยืนคนหนึ่งแล้วไม่อึดอัดสำหรับตัวเราฝรั่งเขาก็ยังไม่เท่าไหร่ถ้าเราจะเข้าห้องน้ำเราก็ต้องเปิดในนี้เปิดประตูประตูอาบน้ำ นี่ อืม อืม แล้วก็นั่งได้ก็ปิดประตู ติ้งก็เป็นสัดส่วนดี อืม เนาะเนี่ย ไม่ได้อันนี้ทางเดินก็ไม่ค่อยมีคนเดินมาอยู่แล้ว พอเรามานอนแล้วก็อยู่ช่องใครช่องมัน ตู้เย็นก็พอดีอืม ก็ทำให้อะไรพอดีทุกอย่างเลยนะ อยู่กันสี่คน สี่คนถึงหกคนเขาก็จะ เหมือนจะพร้อมสำหรับหกคนมากสุดแต่สิบคนไม่ได้เพราะว่าไม่มีที่นอน อืมบางทีเราอาจจะมีเต็นท์ก็ได้ อืม ทีนี้อันนี้คือเต็นท์เต็นท์ที่จะที่เราจะกางข้างนอกเวลาเราจะกาง ใต้นี้เราก็จะมีพวกโต๊ะเก้าอี้ โต๊ะเก้าอี้แล้วก็เสื่อ แล้วก็พวกพวกเต็นท์พวกอะไรเราเขาก็จะมีที่เก็บให้เราตรงนี้ ส่วนเครื่องดื่ม เครื่องดื่มเราก็จะเก็บไว้ใต้นี้ เนี่ย ใต้ใต้โซฟานี้ โซฟานี้ก็เปิดได้ เราก็เก็บใต้นี้น้ำดื่มที่เราซื้อมาเยอะๆ น้ำอัดลมน้ำอะไรเงี้ย อืม นี่ค่ะ เวลาขับไป เวลาเขาขับไป เขาต้องปิดทุกอย่างใช่ไหม แล้วเขาก็จะไม่ให้เรานั่งอยู่ในรถ เวลารถมันขับ มันขับไปที่สถานที่เขาเอขับตามถนนก็ไม่ให้เรานั่งอยู่นี่ อืม แล้วรถรถยนต์ของเราต้องมีกระจกให้มันกว้าง แล้วต้องมีจอดูข้างหลัง เพราะว่าเราจะมองไม่เห็นข้างหลัง เราต้องเอากล้องกล้องเขาเรียกกล้องอะไรนะ กล้องไอ้รถน่ะ ดูด้านหลังรถ อืม ส่วนแคมปิ้งแต่ละแคมปิ้งไม่เหมือนกันนะ บางแคมปิ้งก็อาบไอ้แคมปิ้งอ่ะ ที่เขาจัดสถานที่ให้เราน่ะว่าเราแล้วแต่มันว่างตรงไหนนะ ถ้าเราไม่ได้จองที่ไปก่อนล่วงหน้า อย่างเราขับไปเรื่อยๆ ดึกที่ไหนนอนที่นั่น ประมาณห้า ถ้าเราไปหลาย ๆ ประเทศ ประมาณสี่โมงถึงห้าโมงเราก็หาที่นอนหาที่พักแล้วแคมปิ้งตรงไหน แล้วเราก็จะขับไปตรงนั้น เราก็ดูรูปภาพว่าน่าอยู่น่าอะไรไหม พอเราไปดูแล้วว่าแคมปิ้งนี้มันน่าอยู่เนาะบรรยากาศดี จะอยู่สักสองคืนถึงสามคืน อืม แล้วเราก็ค่อยไปอีกเมืองนึง เราก็ขับไปเรื่อยสี่โมงเย็น สี่โมงเย็น เราก็หาที่พักอีกกว่าจะถึงหกโมงบางทีทุ่มสองทุ่มก็มี เพราะบางที่มันมันถ้าไปทางพวกเยอรมันพวกอะไรมันจะมีเขากว่าจะข้ามเขาไปมันไม่มีหมู่บ้านไม่มีอะไรนะไม่มีแคมปิ้ง อืม แต่ส่วนมากโซนยุโรปเขาจะมีแคมปิ้งหมดทุกที่ เราก็ไปได้ทุกที่ อืม มีเยอะมาก ส่วนมากที่นี่เนาะฝรั่งเนี่ย ทางยุโรปเขาชอบไปพักร้อนที่แคมปิ้งเขาไม่มีบ้านพักตากอากาศเขาก็ใช้แคมปิ้งนี้แหละ อืม เพราะว่ามันก็เหมือนบ้านพักตากอากาศเรานี่แหละเนาะ มันกว้างมันสะดวกมันสบาย อืม บางบางรถนอนน่ะเขาก็จะเอาแค่ที่นอนอันเดียว นอกนั้นก็จะเป็นเหมือนบาร์เหมือนเคาน์เตอร์บาร์แบบยังหรูยังหรูมาก หรูมากแบบระยังรู้รู้มากแบบหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านเลยหนึ่งล้านคนก็เท่ากับห้าล้าน ราคาของของ ของแคมปิ้งวองนะ ห้าล้านกว่าก็มี ห้าล้านกว่าบาทไทย อืม ห้าล้านกว่าบาทไทยก็มี ไอ ส่วนคันนี้ไปซื้อที่เยอรมัน ก็ตกประมาณ หลายแสน ตก พอไปซื้อบ้านเราก็หลักเกือบล้านนั่นแหละ อืม เกือบล้านนั่นแหละเนาะ เพราะว่าอัตราเงินมันไม่เหมือนกัน ก็บอกราคาไม่ถูก อืม แต่นี่ราคาเบาๆ เบาๆนะ ที่พอเราพอจะจะซื้อได้ อืม ไม่ได้ เราจะได้ไม่ต้องเช่าเขา เพราะเราก็อยู่ เออพ่อแม่ลูกก็มีทั้งสี่คน เราจะได้ไม่ต้องเช่าเขา เราซื้อเลย อืม ถึงว่าครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งเราไปแค่ครั้งเดียว แค่ช่วงซัมเมอร์ ฤดูร้อน แต่มันก็บางทีเราก็มาจอดไว้ที่บ้าน เราก็มานอน มานอนเสาร์อาทิตย์ได้ มานอนมาทำอาหารกินที่นี่ได้เนี่ย ทำอาหารกิน บางที่ก็ บรรยากาศดีดี บางที่ก็บรรยากาศก็ธรรมดา บางที่เขาก็ห้องน้ำ เขา สถานที่คัมปิ้งวงที่นี่เขาต้องมีที่เราที่ให้เราเสียบปลั๊กไฟ เอให้เราตักน้ำใส่รถคัมปิ้งวงเราด้วยนะ แล้วมีต้องมีห้องน้ำห้องครัวห้องล้างจาน ห้องอาบน้ำให้เรา เราก็เลือกที่จะอยู่ใกล้ๆ บางที่หรูหรามากเลย พวกของของครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ บางที่ก็ ก็ ธรรมดา ธรรมดาแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ของพวกแก๊สพวกอะไรเขาเครื่องปิ้งเครื่องอะไรเขาก็ เก่าๆนานๆน่ะนะห้องนงห้องน้ำ แต่เขาก็มีคนทำให้แต่ช่วงหน้าร้อนน่ะเขาก็จะมีพนักงานทำความสะอาด ให้อืม ห้องบางห้องก็หรูหราบางห้องก็ธรรมดาแล้วแต่ ราคาก็แตกต่างกันนะหรูหรามากราคาก็สูงมาก อืม ไม่หรูหราก็ราคาบางที่ก็ต้องให้เราหยอดเหรียญเพื่อที่จะอาบน้ำบางที่ก็ให้มีบัตรให้เรากดอาบน้ำอืม กดเข้าห้องเพื่อที่จะอาบน้ำบางที่เขาเก็บบางบางที่เขาก็ไม่เก็บนะฟรีน้ำฟรีอะไรเงี้ย น้ำไฟเหมือนกันบางที่เขาก็จดมิเตอร์ว่าเราต้องเสียค่าไฟเท่าไหร่อยู่เท่าไหร่บางที่ก็รวมไปเลยกับค่าสถานที่จอดเลย อืมมันเป็นอะไรที่ว่าตอนแรกๆเราก็ตื่นเต้นเราก็ไม่เคยมีเนาะจอดกันเยอะจอดกันโอ้เป็นแถวบางที่ก็ใหญ่บางที่ก็เล็กบางที่เขาก็ไปจอดทิ้งไว้แบบเช่าที่เลยจ่ายเป็นรายเดือนอะ แล้วเขาไปจอด จอดค้างไว้ปลูกต้นต้นไม้บางที่ เขามีเต็นท์เหมือนบ้านมากเลยเต็นท์ เยื้องออกเอยื่นออกไปแล้วเขาก็อยู่ถาวรเนาะหลายๆปีน่ะเช่าเป็น หลายๆปีอ่ะแล้วแต่เขาตกลงเขาก็ทำเป็นพื้นไม้อย่างดีทำเป็นรั้ว ทำปลูกต้นไม้เป็นเก้าอี้เป็น ก็ ก็แตกต่างกันไปเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนที่ ที่เราไปเที่ยวกันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีเนาะว่าการที่มาแคมปิ้งนะมันเป็นแบบไหนจริงๆแล้วคลิปเก่าๆก็มีนะเพื่อนๆ คลิปเก่าๆก็มีทุกคน แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าไอ้คนใหม่เขาก็จะย้อนกลับไปดูหรือเปล่าเนาะว่าคลิปเก่าๆคลิปแคมปิ้งคลิปที่ ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ แต่เสียดายมากคลิปที่เอ Duna ไม่ได้ทำคือคลิปของปีก่อนที่เราไป ไปหลายประเทศมาก ไปกับ สามอาทิตย์เราไปถึง เอ ไปสี่ประเทศเออมันน่าจะมีแหละตอนนั้นอะตอนแรกเลยมีสี่ประเทศเออเป็นคำเป็นแคมปิ้งครั้งแรกไปถึง น่าจะไปถึง อิตาลีแต่ครั้งที่สองที่เราไปออสเตรียแต่ไป เขตชายแดนของอิตาลีไปเหมือนกันปีนั้นก็สนุกเพราะว่าพี่สาวไปด้วยอืม สนุกมากเพราะว่าไปกัน ไอ้สองครอบครัวคนขับรถตามไปนอนเต็นท์อีกคนนอนแคมปิ้ง เพราะว่าเขาไม่ได้เช่ารถรถรถแคมปิ้งรถแคมปิ้งก็มีสำหรับสองคนมีเล็กมีใหญ่มีแตกต่างมากมายเดี๋ยววันไหนที่เราเอารถนี้ไปจอดที่เราเช่าที่จอดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ามันเยอะมากแต่ว่าช่วงพักร้อนเนี่ย เขาน่าจะขับออกมาหมดแล้วแต่ช่วงหน้าหนาวเมื่อกี้เนี่ย แทบจะไม่มีที่จะจอดเลยแต่เราจองที่ไว้แล้วเขาต้องจัดที่ให้เรา ให้เราอย่างดีคนที่เขามีที่จอดรถน่ะเขาจอด จ่ายเป็นรายปีเลยใช่ไหมแล้วเขาก็ต้องมาตัดยุงตัดหญ้าอะไรทำให้เราแบบ ทำพื้นที่ให้สะอาดแล้วเราไปจอดแคมปิ้งไว้ เพราะว่าที่บ้านเรามีที่ไม่พอถ้าเราจอดแคมปิ้งไว้ รถก็ต้องไปจอดอยู่ตรงถนนมันก็เกะกะไอ้เพื่อนบ้านที่จะขับรถเข้าออกเข้าออกเนาะ อืม เพราะว่าที่นี่ก็ต่างคนต่างอยู่แล้วทีนี้ พอเราเช่าที่มันก็ก็แพงน่ะพอเราไม่มีที่จอดที่บ้านเราก็ต้องไปเช่าที่ของเขาจอด แต่มันเป็นอะไรที่มันไม่เหมือนกันนะ ไม่ได้ว่าโอ้อวดนะเพื่อนๆที่ว่าไอ้ มาถ่ายรถนอนรถอะไรดูแต่ว่าเราไม่เคยเห็น อย่างน้อยเราก็ให้เพื่อนๆให้ทุกคนที่อยู่เมืองไทยได้เห็นเนาะว่ารถนอนที่เมืองต่าง ที่เมืองนอกเขาเป็นแบบนี้เองแต่บ้านเราก็มีแต่บ้านเราอ่ะ มันมันไม่มีสถานที่ให้แคมปิ้งให้จอด อืม อืม well hvad siger du?
Hun bor hernede.
Du du siger med nabo eller hvad?
Ja, nej, hernede på hjørnet af vejen bor hun.
อ้าวเนาะมันเข้า มาเนี่ย
Jeg kender hende godt. Jeg kender hende godt.
อ๋อ
Også fra min barndom.
อันนี้อายฝรั่ง
Er den for lang?
Hvad siger hej?
Der!
Nej.
For lang der!
Nej. Er det vel?
อ้ายฝรั่งนะพูดผู้ชายอ้ายฝรั่ง ฝรั่งบักสีดา เจ้าบักสีดา <laughs> เดี๋ยวนี้พับลง
Falang.
เดี๋ยวพับลงเก้าอี้นี้พับลงแล้วเราก็จะเอาเบาะมาใส่ เป็นไงบ้างคะทุกคน เนาะ ถือว่า ไม่ถึงกับหรูหรานะ อืม มันมีหรูหรากว่านี้อีก แพงกว่านี้อีก แค่นี้เราก็ดีใจแล้ว มันก็แพงมากสำหรับเรา เนาะ ก็ซื้อดอกไม้ เดี๋ยวเราก็ปูโต๊ะ โต๊ะที่นั่งที่อะไรเราก็โอเค อืม อืม อันนี้ก็ที่มีที่วางของ วางของ
Ja, så er det bare at fylde campingvognen.
อ๋อ ฮะ
Så er det bare at fylde i campingvogn.
เนาะ โอเค งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ เพื่อนทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าหรือไปเที่ยวอะไร เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะว่าเป็น เป็นยังไง คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบายเอา เอา บ๊ายบาย เสียบ๊ายบาย
Bye bye.